มีการเข้าไปพูดคุยกับพระมหาโยธินอายุสามสิบเก้าปีซึ่งท่านเป็นเจ้าวาดวัดป่าพัฒนารามและก็เป็นเจ้าคณะตำบลจอมศรี ท่านนั่งอยู่ตรงเก้าอี้นะฮะ นี่ตามวงจรปิดเลยแล้วพระอธิการมานพ นี่นะฮะซัดเลยครับ ซัดเลย คือลากปืนลงมาจากรถเลยนะครับ นี่อ่ะดูอีกทีนะฮะจอดรถปั๊บเดินมาเนี่ยที่วงนี่ปืนนะครับ เดินมาเหมือนพูดคุยกันนิดหน่อยฮะ เนี่ย เนี่ยฮะแล้วใส่เลยเนี่ยยิงเลยนะครับ วงแตกครับคุณผู้ชมฮะพระอีกรูปพยายามเข้าไปเหมือนกับเป็นตัวกลางในการห้ามนะฮะ แต่ถูกพระอธิการมานพใช้ปืนเนี่ยหวดไปสองนัดนะครับ เดชะบุญไม่โดนหลวงพ่ออีกรูปด้วย ก็วิ่งหนีไปนะฮะไปป่าหญ้าหลังวัดเลยทีเดียวหลังจากก่อเหตุเสร็จเนี่ยพระอธิการมานพก็ ขึ้นรถเลยนะครับนี่ไปแล้วฮะควบเก๋งดำหลบหนีนะฮะตามรายงานเนี่ยคือเป็นเก๋งมาสด้านะครับคุณผู้ชมครับนี่แล้วขับคล่องซะด้วย ไปแล้วนะฮะเนี่ยหลบหนีไป ก่อเหตุเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับคุณผู้ชมฮะ หลบหนีไปช่วงเวลาประมาณสักทุ่มเศษๆหลังจากที่ยิงนะครับนี่ไปแล้วครับดูอีกทีกล้องวงจรปิดตัวนี้นะครับล่าสุดวันนี้เนี่ยผู้สื่อข่าววันนี้ไปเจอกับท่านเจ้าคณะตำบลท่านะครับเจ้าว่าวัดสวนธรรมเทวราชวัดที่เกิดเหตุนะครับ
ตอนตอนที่คุยกันมีมีทะเลาะอะไรกันไหม
เหมือนกับลักษณะเป็นสนามกลางหรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองไปฟังข้อมูลจากพระครูถาวรเทวธรรมดูนะฮะท่านบอกว่า
ไม่มีเลยใช่ไหม พระมานพเนี่ยนะกลับวัด อ่า
ช่วงก่อนเกิดเหตุเนี่ยตัวท่านเองกับพระมหาโยธินก็คือพระที่บาดเจ็บนะฮะ แล้วก็พระอธิการมานพพระที่เป็นมือปืน นั่งฉันกาแฟพูดคุยกันเรื่องเงินบำรุงวัด
พระอาจารย์นี่ก็ ดูในคลิปพระอาจารย์ก็รอดหวุดหวิดเลยนะเนี่ย
และก็การตรวจฉี่พระนะครับในตอนนั้นคุยกันปกติไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยนะฮะ
แต่พระอาจารย์นี่ไม่ทราบจริงๆเหรอสาเหตุนี่คืออะไรอ่าเดี๋ยวพระอาจารย์พาผมไปหน่อยครับ
หลังจากเหตุการณ์ตรงที่เหมือนกับสภากาแฟของวัดเนี่ย
เนี่ย
พระอธิการมานพพระมือปืนขอตัวกลับครับแล้วหลังจากนั้นผ่านไปประมาณยี่สิบนาทีก็ขับเก๋งดำกลับเข้ามาในวัด
โหมัน เราเรียกกันเยอะไปไหม
แล้วก็ลากปืนออกมายิงก่อเหตุตามภาพวงจรปิดเลยนะครับ แล้วตอนที่ก่อเหตุก็คือมีการหันกระบอกปืนมาหาตัวของท่านด้วยอ๋อแสดงว่าท่าน เจ้าวาดวัดสวนธรรมเนี่ยก็คือพระอีกรูปหนึ่งที่วิ่งหนีนะฮะ โอ้ นี่คือท่านเจ้าวาดนะครับ
ตอนตอนที่คุยกันมีมีทะเลาะอะไรกันไหม
นี่ โดนยิงไปสองนัดแต่ว่าไม่โดนนะครับท่านก็เลยวิ่งออกจากตรงจุดที่เกิดเหตุหลบหนีไปที่ป่าหญ้าหลังวัดนะฮะ
ไม่มีเลยใช่ไหม
วิ่งชนต้นไม้
ถามว่าท่านได้รับบาดเจ็บไหมนี่ท่านโชว์ให้ดูบอกก็อาตมาก็เจ็บอยู่
อันนี้ไปโดนอะไรอ๋อชนต้นไม้เนาะ
ป่าอ้อยนะ
เพราะว่าป่าหญ้าหลังวัดเนี่ยกิ่งไม้มันเยอะเหลือเกินโยม
สองคันเนี่ยเดินไม่ได้
เนี่ย โดนเกี่ยวโดนข่วนโดนขี่เต็มไปหมดเลย
ไปในป่าอ้อยโคลนมันลึกขนาดนี้
นะแต่โชคดีแล้วแหละที่โดนกิ่งไม้ดีกว่าโดนลูกปืนนะฮะท่านบอกอย่างนี้อ่ะลองฟังท่านหน่อยนะครับ
วิ่งชนต้นไม้
อันนี้ไปโดนอะไรอ๋อชนต้นไม้เนาะ
ต้นไม้ไอ้
ตอนตอนที่คุยกันมีมีทะเลาะอะไรกันไหม
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีเลยใช่ไหม
ครับคุยกันก็ แกก็เลยว่ากลับวัด
พระมานพเนี่ยนะกับวัด
อ่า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 กลับวัด
อ่า
กลับวัดอีกสักพักแกก็เข้ามา แกก็จอดรถตรงเนี้ยเนี่ยแกก็ ยิงเลย จอดรถลงรถแล้วก็ยิงอย่างเนี่ย
ตามคลิปเลยใช่ไหมครับ
ใช่ตามคลิปเลยโยมพอเขายิงปึ้งอาจารย์ก็วิ่งก่อนแล้ว อาจารย์ไม่ได้หันกลับมามองอีกแล้ว
อืมนี่นะครับคุณผู้ชมฮะอันนี้คือท่านอยู่ใน
ตอนตอนที่คุยกันมีมีทะเลาะอะไรกันไหม
เหตุการณ์เลย
ไม่มีเลยใช่ไหมครับ
แล้วก็เกือบจะกลายเป็นเหยื่อด้วยนะฮะเหยื่อกระสุนด้วยคือตอนนี้อาการของ
พระมานพเนี่ยนะกับวัด
เอ่อตัวหลวงพ่อรูปที่โดนยิงนะฮะก็คือพระมหาโยธินเนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสเลยทีเดียวนะครับโดนกระสุนยิงเข้าใบหูซ้ายนะครับยังคงรักษาตัวท่านอาพาธอยู่เลยนะฮะตอนนี้ในขณะเดียวกันเนี่ยเจ้าอาวาสวัดสระแก้วจอมณีนะครับอย่างพระอาจารย์ถาวรถาวโรเนี่ย ท่านเล่าให้ฟังนะครับบอกว่าตัวท่านเองเนี่ยถูกพระอธิการมานพนะฮะไลน์มาข่มขู่บอกว่าถ้าไม่อยากตายเนี่ยให้หนีจากเชียงคานไปเลยแกล้งกลัวไว้เยอะเออไปเรียนบิณฑบาตไปไหนไปไหนเนี่ยนอนไหนเนี่ยกูก็จะเอามึงถึงตายนี่พิมพ์ข้อความมาอ่ะขึ้นโพสเอ้ยขอขอข้อความหน่อยนี่นะฮะดูเต็มๆเลยนี่ไม่อยากตายหนีจากเชียงคานตอนนี้แกล้งกูไว้เยอะไปเรียนบิณฑบาต
ที่เขาโทรมาข่มขู่
นี่นี่เหมือนวัยรุ่นเลยนะบินบาตเห็นไหมบินบาตบินบาตไปไหนนอนอ่าไปไหนไปไหนนอนไหนกูเอามึงตายแต่ปมเหตุที่ชัดเจนเนี่ยยังไม่ยังไม่แน่ชัดนะฮะ